เมื่อวานนี้นะครับแฟนนางงามเนี่ยก็ตั้งตารอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการแถลง ว่าทิศทาง Miss Universe อะไรยังไง มีรีคง recap อะไรยังไงไหม คนก็ดูเลยนะ ซึ่งคุณแอนเนี่ยเขาก็ไปแถลงผ่านช่อง JKN นะครับ แล้วก็มีในส่วนของพี่เชอรี่นะ ซึ่งพี่เชอรี่เนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ Miss Universe เรียกว่าเป็นกูรูนางงามมีความรู้มากมายนะ ทีนี้เปิดรายการมาคุณแอนขอโทษเลยนะ ขอโทษต่างๆ แล้วก็น้อมรับ แล้วก็ขอบคุณทุกคำวิพากษ์วิจารณ์นะเพราะมันมาจากแฟนนางงาม ทีนี้เนี่ยพอมาท่อนของการพูดคุยระหว่างคุณแอนกับคุณเชอรี่นะครับ พี่เชอรี่ก็พูดตรงๆเลยว่าข้อแรก production ต้องปรับปรุงว่าไฟมันมืด พี่เชอรี่เขาบอกว่าเขาดูในทีวี คุณแอนนะไปอยู่หน้างานมืดไหมคะ มืดนะคะ เชเชเองนะก็มีอุบัติเหตุในเรื่องของการเปิดไฟชุด ก็คือไฟไม่ได้เปิด ก็มืดไปกันเลยเป็น feel ถ้ำค้างคาวนะคะ ซึ่งอันนี้คุณแอนเขาก็น้อมรับไปนะ จะไปจัดการตรงนั้น ส่วนที่สองนั่นก็คือเรื่องของผลการตัดสินไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติหรือชุดราตรี อันนี้มันมาจากโหวตคุณเชอรี่ก็บอกว่า เอ้ย มันควรจะมาจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ คัดมาก่อนไหม สัก5ชุด เดี๋ยวก็ค่อยไปโหวตกัน ไม่ใช่ว่าพวกมากลากไป ผลลัพธ์ออกมามันก็จะเป็นงง เข้าใจไหม สมมติว่าผู้เชี่ยวชาญดูแล5ชุดนี้สวย พวกเธอไปโหวตกันต่อ เธอชอบไหม ก็จะได้รู้เลยว่ามันก็เป็นประมาณนี้ ส่งเสียงอะไรมันไม่แต่มันก็ scope อยู่เท่านี้ แล้วมันก็สวยประจักษ์ในระดับหนึ่งแล้วที่เขามีคณะกรรมการในการคัดเลือกโหวตกันมา ประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องอื่นนะก็ไม่ได้มีอะไร ก็พูดคุยกันไป มีการเปิดตัวนะรังนกจักรวาลนะ <laughs> รังนกจักรวาลจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็มีการเปิดตัวนะพรีเซนเตอร์ก็คือน้องแอนโทนีโพซิลนะ ซึ่งเขาบอกว่ารังนกเนี่ยจะมี3สูตร ก็จะมีพรีเซนเตอร์3คน มี น้องแอนโทนีโพซิลนะเป็นรส original นะ อันนี้เปิดไปแล้วเมื่อวาน ก็จะมีอีก2สูตร แต่ไม่รู้สูตรอะไร ก็จะมีแอนชิลีกับแอนนาเสือ3คน เป็นรังนก ขายรังนกแล้วตอนนี้ ซึ่งเมื่อวานก็มีโปรโมชั่นกระเป๋า <laughs> กระเป๋า Miss Universe ไง ก็ขายของหน่อยนะ ไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ากระเทยซื้อไปเยอะไหมนะ ผู้หญิงซื้อกันหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ว่าเมื่อวานไม่มี palette ตาขายแล้ว น่าจะขายหมดนะ ก็เลยไม่ได้มี palette ตามาขาย มีรังนกมาขายกับกระเป๋า Universe ไหนใครซื้อกระเป๋า Universe แล้วบอกมาหน่อยซิ ผ่อนได้ด้วยนะ ใหม่ๆ <laughs>